สวัสดีฮะ สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนรัก Black Desert ทุกคนท่านนะครับผม ก็ด้วยนะฮะวันนี้เป็นวันอังคารนะ พรุ่งนี้เป็นวันพุธนะ patch กำลังจะอัปเดตที่เขาทำการ nerf เมกุนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าก่อนที่มันจะ nerf งั้นเราเอามาฟาร์มก่อนดีกว่า ซึ่งสถานที่ฟาร์มวันนี้เนี่ย พอดีว่ามีคนเขาขอกันมานานแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ฟาร์มสักทีก็คือ สถานที่จะฟาร์มนี่ก็คือที่นี่เลยเฮกมารีไหนวะนี่ตรงนี้เลยเฮกมารีนะ เราจะมาฟาร์มกันนะนี่เลยเฮกมารี ซึ่งมันก็ยังเป็นรูปเก่าอยู่เรายังไม่ได้เข้าโหมดเออร์เวียเนาะพอดีเขาขอให้ผมมาสอนฟาร์มที่นี่นานแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้มาทีเพราะว่าเอาจริงผมก็ไม่เคยมานะเฮกมารีเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจไงว่าเราจะรอดหรือเปล่านะเพราะที่นี่เนี่ยมันใช้ cap ถึงสามร้อยเลยนะแล้วก็ P สามร้อยเก้าสิบเลยนะแต่ว่าก่อนฟาร์มเราศึกษาข้อมูลมาแล้วว่าเราควรฟาร์มยังไงไม่ต้องกลัวผมสอนคุณได้แน่นอนโดยหลักก็เนี่ยการฟาร์มเฮกมารีเนี่ยเรามาดูก่อนนะว่ามันฟาร์มได้อะไรกันบ้างหลักๆก็จะมีนี่กัดก่อนนะถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไอตัวตรงเออร์เวียคาร์บิออนเนี่ยมันไม่มีประดับออกนะซึ่งตอนนี้เขาปรับให้มีประดับออกแล้วมันนานละแล้วก็อันนี้เป็นเด็กกอบออ่ามีหินจุกจุกจิกแล้วก็มีที่อัปเกรดเวลซึ่งราคาอันนี้ก็ร่วงมาละอัญมณีเวทมนต์ดำอ่าแล้วก็มีก้อนบริสุทธิ์แล้วก็มีสเกตสุริยะแผดเผาซึ่งตอนนี้เต็มตลาดขายไม่ออกแน่นอนที่อัปเกรดยาบ้าคลั่งแล้วก็มีไอตัวผลึกความสิ้นหวังซึ่งก็ยังราคาดีอยู่นะถึงแต่ก่อนจะดีกว่าแล้วก็มีขยะตรงไอตัวโหมดบ้าคลั่งอ่ะสองหมื่นแล้วก็ขยะเฮกมารีเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะถือว่าโอเคนะแพงนะแล้วก็เป็นร่องรอยแห่งความตายโอเคก่อนที่เราจะมาฟาร์มนะเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะว่าผมใช้เซตอะไรในการฟาร์มรอบนี้นะซึ่งเราอยู่ที่เว็บกามอแน่นอนถ้าใครยังไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรก็ไปดูคลิปก่อนได้เลยเราทำข้อมูลไว้หมดละว่ามันเป็นยังไงก็เลยคลิปนี้จะมาทดสอบเป็นคลิปแรกเลยนะว่ามันเป็นจังไดอ่ะเอออย่างแรกเลยเฮกมารีอยู่นี่ซึ่งสิ่งที่ผมฟาร์มในรอบเนี่ยผมจะกดเป็นยาแยกนะเพราะว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมจะรอดหรือเปล่าสิ่งที่ผมกดก็จะมีน้ำหอมวิญญาณไอ้พวกยากระจุกกระจิกนี่ทั้งหลายเนี่ยยาแยกเนี่ยกดทุกอย่างเลยแล้วก็จะมี buff ประดับบ้านด้วยเป็นเออ buff ช่างเป็นแรดเออจริงอ่ะเราสามารถใส่เป็น buff หัวสิงโตได้เพื่อเอา damage นะแต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ากูจะรอดหรือเปล่าเลยใส่หัวแรดดีกว่ามันลดความเสียหายสิบเอ็ดก็เป็น buff ม้าเออเราลืมใส่ buff โบสนี่ว่า buff โบสอยู่โอเคประมาณนี้สำหรับ buff ที่ผมใช้ตอนนี้นะในการฟาร์มรอบนี้นะกดตามนี้เลยถ้าใครจะเอาไปลอกก็ดูได้แล้วกันต่อมานะเป็นค่าความแม่นยำในการฟาร์มเฮกมาเรียผมรอบนี้นะนี่อัตราความแม่นยำในการโจมตีนะฮะก็คือ แปดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเกณฑ์พื้นฐานที่ดีก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up นี่ถือว่าฟาร์มได้โอเคละมันจะตีมิดน้อยมากๆเลยก็ห้าสิบทีอาจจะมืดสักสองถึงสามทีก็ได้แนะนำนะถ้าจะฟาร์มเฮกเนี่ยขอค่าความแม่นยำเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะจริงๆเนี่ยมันเกินนี้นะเพราะว่า add-on ที่ผมใส่เนี่ยเป็น add-on tier หนึ่งนะสำหรับไอ้ตรงช่องนี้ตามที่ผมบอกไปเพราะว่าไอ้เมกุเนี่ยท่าที่ผมใส่ add-on ลดความแม่นยำแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเนี่ยเป็นท่านี้ท่าสไลด์ยิงนี่อย่างนี้ ถ้าถามว่าทำไมถึงใส่ท่านี้ เพราะว่ามันโจมตีตลอดเวลา เพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นการเลี้ยง add on ที่ดีมากๆเลย ก็คือเราจะได้ค่าความแม่นยำตลอดเวลา แล้วก็ลดลดหลบหลีกฝ่ายตรงข้ามด้วยตลอดเวลา แต่ถ้าใครเป็นตัวละครอื่นจะใส่อะไรก็ใส่ๆไปเถอะตามใจอะอย่าง base พื้นฐานเนี่ยยังไงมันก็ได้ แปดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ต่อมานะมาดูที่ gem นะ โดยผมใส่เซต gem เป็นเซตนี้นะนี่ดูได้ ผมจะใส่เป็นไวเปอร์สองอัน เป็นไอ้ทรยศหนึ่งอันนะ ซึ่งทรยศตอนนี้โคตรแพง ถ้าร่วงหรือแตกนะ คือนรกแดกแน่นอน แล้วก็มีฮุมสี่เม็ด ถ้าใครถึกอยู่แล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นใส่เป็นทรยศแล้วก็แต่งอย่างอื่นได้นะ เพราะว่าฮุมเนี่ยมันเป็นพวกลดความเสียหายกับค่าหลบหลีก มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น สามารถใส่เป็นไอ้ตัวเอลคาได้ เอาแม่นยำก็ได้เหมือนกัน เพราะฮุมมันได้แม่นยำแค่แปดนะ มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าใครยังไม่ถึงเหมือนผมเนี่ยแนะนำนะว่าใส่ฮุมไปก่อนดีกว่า save ตาย แล้วก็มีอาร์คริสนะฮะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ได้แม่นยำบวกสาม แล้วก็ใส่เป็นก้าอาหารนะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้ใส่อะไรนะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นไฟสมบูรณ์บวกห้า ซึ่งเป็น gem ที่กระหลงโป้งสุดในตอนนี้นะ เราไม่รู้ใส่อะไรแค่นั้นแหละ จริงๆถ้าใครมีไอ้ตัวทรยศสองอันก็ใส่ทรยศสองอันได้นะ แต่ถ้าตายแล้วแตกก็ก็ก็ชิบหายเหมือนกันนะส่วนช่องกลางนี่เรามีอยู่แล้ว ช่องกลางเราใส่เป็นตัวเพิ่มความเร็ว ซึ่งถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก อ่ะ ต่อมานะก็คือตัวช่องนี้ที่เราต้องดูเลยก็คือ Monster Zone เอ พี Cap นะ หรือก็คือ cap ที่เราใช้ในตอนนี้นะ โดยเนี่ยตอนเนี้ยผม cap อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด นะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ผมสามารถฟาร์มที่นี่ได้ นี่ผมขาดอีกแค่ หกสิบเอ็ด นะ damage นะ เพื่อที่จะทำให้ cap ตรงเนี้ยมันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะฟาร์มแบบเต็มประสิทธิภาพที่สุดนะ ซึ่งมันก็โอเคแหละ แล้วมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ก็มานี่แหละสำหรับของที่ผมใช้ฟาร์มแมตช์รอบนี้นะ ก็เราจะไปทำการเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะ โดยเซตที่ผมใช้ฟาร์มเนี่ย อันนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะ เพราะว่าการล้มมันเนี่ยแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต่ำมากๆ ผมมีโอกาสล้มตายได้สูงมากๆเลย เพราะงั้นเนี่ยในการเล่นเมกุเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากๆเลย ถ้าสมมติผมเอาวูซามาฟาร์มเนี่ยผมจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เพราะว่าวูซาเนี่ยขามันแข็งกว่าเมกุ ถ้าใครจะมาฟาร์มเฮกแนะนำนะว่ารับ quest รายวันด้วยเลยนะ มันจะได้คุ้มค่าหน่อยไหนๆก็มาแล้ว ถ้าถาม quest รายวันรับเราจะเอาอะไรก็แน่นอนนะว่าเราจะเอาไอ้อันเนี้ยไปแลกเป็นตัว <laughs> สะเก็ดสุริยะแผดเผาอ่ะจริงแลกอะไรมาก็ไม่คุ้มหรอก เรามาเลือก loop ฟาร์มกันดีกว่านะ ผมแนะนำนะว่าถ้าจะฟาร์มเฮกเนี่ยเลือก loop เป็น loop ไอตัวห้องลึกลับมานีดีกว่า การคนส่วนใหญ่เขาชอบฟาร์มตรง loop นั้นมากกว่า เพราะงั้นผมก็จะเลือกเป็น loop ห้องลึกลับมานีนะ จริงๆเราสามารถฟาร์ม loop ข้างๆได้นะ เพราะ loop ข้างๆก็เป็นได้อีกหนึ่ง loop เหมือนกันนี่ ตรงนี้มีผลึกคริสตัลอยู่ แต่เราจะฟาร์มห้องลึกลับมานีเอาจริงผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าฟาร์มเพกเนี่ยเขานิยมกด drop อะไรกัน แต่ผมไม่กด drop ฟาร์มฟาร์มมันตามปกตินะ เพราะว่าเรามีไป drop อยู่ สี่ร้อย ใบ โดยการฟาร์มเพกเนี่ยหลังจากที่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะ มันไม่ได้ฟาร์มยากอะไรเลย หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัว mini boss หนึ่งตัวที่เป็นตัวถือโลงศพอยู่ ซึ่งเดี๋ยวรอรอหาก่อน เนี่ยตัวถือโลงศพนี่ ยิ่งเราฆ่ามอนได้เยอะเท่าไหร่ ตัวถือโลงศพเนี่ยมันก็จะดูดวิญญาณได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วมันก็จะเกิดเป็นมินิเกมเล็กๆขึ้นมา ก็คือมันจะเสกพวกบอสอะไรพวกนี้มันจะแยกออกมาได้เลย แต่ตอนเนี้ยมอนเหมือนจะไม่ตื่นฮะ หรือมันไม่เห็นกูเนี่ย มันไม่ตีกูเลยเนี่ย ในการฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้แบบความตื่นตัวตลอดเวลานะ อย่าเผลอนะที่นี่มันตีแรงเอาเรื่องนะพลาดก็ตายเลยนะบอกไว้ก่อน เห็นไหมมันจะเริ่มดูดวิญญาณละ ถ้าเรามารอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสกมอนในปริมาณที่เยอะแน่นอน ตอนนี้เราก็เคลียร์มอนตอนนี้เสร็จเราก็วิ่งไปได้เลย ยิ่งถ้าเราเคลียร์มอนกองเล็กๆไวเท่าไหร่เนี่ยแล้วเราสามารถฆ่าไอ้ตัวโลงศพได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยขยะที่นี่ก็จะค่อนข้างคุ้มค่ามากเท่านั้นนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเสก monster แบบมหาศาลเลย การเดิน loop ก็เดินไม่ยากหรอก loop ที่นี่ไม่ได้กว้างขนาดนั้น อืมนะแล้วก็เดินแค่นี้ ลากมอนซะหน่อย อ่า ทีนี้เนี่ยเมื่อเรากลับมาจุดเดิมเนี่ยให้เราโฟกัสตัวโลงศพได้เลย แล้วก็อย่าทะลึ่งไปโดนวงแดงนะไอ้ตัวโลงศพนี่ค่อนข้างที่จะฟาร์มไม่ได้ยากนะตัวโลงศพอ่ะ มันวงแดงมันค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนเลย พยายามหลบวงแดงตลอดเวลา อย่าไปรับวงแดงเด็ดขาด เพราะวงแดงค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ ในระหว่างฆ่าไอ้ตัวโลงศพเนี่ยเราก็จะฆ่าไอ้ตัวเล็กๆไปด้วยเลย อย่างนี้ นี่เมื่อเราฆ่าตัวโลงศพเสร็จปุ๊บ มันก็จะเกิดเป็นข้อความขึ้นมาทีนี้มันก็จะมี monster เกิดแบบปริมาณมหาศาลละ แล้วก็รีบทำการจัดการไปเลยนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นเราจะโดนลุมเซ็ตหย่ออย่างเดียวเลย แต่ตอนนี้ผมมีปัญหากับมอนละทำไมมอนมันยืนนิ่งวะ มันไม่เข้ามาตีกูเนี่ย วิญญาณพิโรธได้ปรากฏขึ้นแล้ว หลังนี้จะเป็นอีเวนต์แบบ monster เกิดมหาศาลละ รอดูได้เลย มอนจะเกิดขึ้นแบบมหาศาลเลยดู พยายามฆ่าตัว mini boss ให้ไวที่สุด แล้วถ้าเจอวงแดงก็พยายามหลบนะ อย่าไปยืนรับเลยค่ะ ถ้าเกราะคุณยังไม่ขึ้นหลัก สามเก้าศูนย์ หรือ สามแปดศูนย์ หรือ สี่ร้อย ก็ อย่าไปห้าวเด็ดขาด โอกาสที่คุณจะร่วงนี่สูงมากๆ ขนาดผมนี่ก็ยังไม่ค่อยอยากจะรับนะขนาดกดยาแยกเนี่ย ใครฟาร์มบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถกดเป็นยาธรรมดาได้เหมือนกันนะ ถ้าฟาร์มเป็นแล้วไม่ต้องกดยาแยกทุกชั่วโมงก็ได้มันเปลือง ผมไม่ได้มาฟาร์มบ่อย play safe เอาง่ายๆจะบอกเลยความพิโรธเริ่มเงียบสงบละ แสดงว่ามอนหมดละ พอเราเคลียร์เซตนี้หมดแล้วก็ไปได้เลยนะฮะ ขณะนี้เราทำการฟาร์มครบหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วครับผม เรามาดูกันดีกว่านะว่าภายในหนึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยเราได้อะไรกันบ้าง แล้วก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าขนาดไหนกันเชียว มาอย่างแรกเลยนะคือผมได้ขยะอยู่ที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชิ้น ถือได้ว่ากระจอกมากกระกากสัตว์เลยแหละได้ขยะแค่นี้เนี่ยคือกากหมามากๆ หมื่นสองพัน เนี่ย ปกติเนี่ยการฟาร์มเฮกเนี่ยควรจะได้ประมาณ หมื่นสี่พัน นะ ถ้าจะเอาให้คุ้มจริงๆอ่ะ หมื่นสี่พัน up ไปเลย แต่เราเข้าใจได้นะเพราะทำไมไม่ได้แค่ หมื่นสองพัน เพราะว่าเด็กกอบอไม่ออกเลยสักอันนึง ไม่ว่าจะเป็นแสงแห่งโบราณหรือไอ้บอสยักษ์ตาเดียวส้นตีนก็ไม่ออก มันเลยได้แค่ หมื่นสองพัน ชั่วโมงนี้ถือว่ากากหมามากเลยนะฮะ เราได้หินป้องกันมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก้อน หินตีบวกมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ก้อน แล้วก็ไอ้อันนี้ แปด ก้อน ร่องรอย เก้า อัน ไอ้ผลึกสิ้นหวัง ห้า ก้อน ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่อะไร อย่างน้อยออกทั้ง ห้า ก้อนเนี่ย จริงๆมันไม่น่าจะออกเยอะขนาดนี้หรอกแต่สมัยดวงดีมั้งต่อมาอันนี้สิบสามอันซึ่งมันก็ขายไม่ได้หรอกจริงๆอันนี้ก็ขายไม่ได้เนี่ยออกมาเนี่ยสเก็ตสุริยาแผดเผาเนี่ยกัดก่อนไม่ออกนะไม่มีอะไรออกเลยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ทั้งหมด ห้าร้อยสิบเจ็ด เอ็ม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ถึงห้าร้อยนะเอาจริงๆเพราะผมสามารถตัดไอ้ตรงนี้ออกกับตรงนี้ออกได้เลยเพราะว่ามันขายไม่ได้แน่ๆแล้วก็ไอ้เกาะป้องกันเนี่ยก็ขายไม่ได้แน่ๆซึ่งเงินจริงอ่ะมันคือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เอ็ม แหละแต่ว่ามันยังดีนะที่มีกัดก่อนให้อ่ะสมมติโชคดีกัดก่อนออกเนี่ยเงินจะขึ้นไป เจ็ดร้อย เอ็ม เลยแต่ก็แหละนานทีมันจะออก แล้วก็ถ้าผมสามารถทำขยะได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่ผมพูดเนี่ยยังไงมันก็ ห้าร้อย เอ็ม แล้วแหละแต่ชั่วโมงนี้มันเหมือนจะเกลือนะได้มา สี่ร้อย เอ็ม ก็โอเคแล้วล่ะ ถือว่าไม่ได้แย่โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรพิเศษแล้วเนาะแล้วก็พูดไปหมดแล้วเนี่ย เร็วดิ เนี่ยดูสิทำไมเขาฟาร์มแล้วมันออกวะเนี่ยไอ้บอสส้นตีนเนี่ยทำไมกูฟาร์มไม่เห็นออกเลยเนี่ยแล้วโธ่ เราต้องมาดูเขาฟาร์มบอสใช่ไหม เราไม่ออกสักตัวเลยก็นะฮะคลิปนี้เราคงไม่ต้องพูดอะไรพิเศษละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ตามสูตรนะฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตีเดี๋ยวโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะตามสูตรถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาเลยนะถ้าผมรู้ผมก็จะมาตอบให้แต่ถ้าผมไม่รู้ก็จะตอบว่าไม่รู้น่า <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงอะแล้วก็ถ้าใครอยากทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะเดี๋ยวจะลองไปคิดดูว่ามันทำได้หรือเปล่า บางคลิปมันก็ทำได้แต่ขี้เกียจทำเนี่ยติดนิสัยขี้เกียจละโอเคบ๊ายบายทุกท่านอย่าลืมใช้บริการร้านกันด้วยนะฮะร้านเราก็ยังอยู่ดีมีสุขบ๊ายบายโชคดีมีชัย วู้ฮู้